การสร้างมุมแปดเหลี่ยมวิธีสร้างตามขั้นตอนที่1ถึง4ขั้นตอนที่1วาดวงกลม ขั้นตอนที่2กางวงเวียนที่จุดเส้นผ่านศูนย์กลางตัดกับวงกลมแล้วเขียนรัศมีโค้งให้ตัดกับเส้นวงกลม ขั้นตอนที่3กางวงเวียนที่จุดเส้นผ่านศูนย์กลางตัดกับวงกลมแล้วเขียนรัศมีโค้งให้ตัดกับเส้นวงกลม ขั้นตอนที่4จากนั้นเขียนเส้นตรงเป็นมุมแปดเหลี่ยม